ถอนฟันลูกด้วยคีม สดๆแบบไร้ยาชา คุณแม่ชาวยูทาห์ที่ดึงฟันของลูกชายด้วยคีมในห้องน้ำของซุปเปอร์มาร์เก็ตถูกตั้งข้อหาทารุณกรรมเด็ก เจนีน เชริลิน ไอซอม คุณแม่วัย สี่สิบเจ็ด ปีรายนี้เชื่อว่าฟันของลูกติดเชื้อ เธอก็เลยพาลูกชายทั้งสองคนไปที่ห้างวอลมาร์ท จากนั้นเธอได้ซื้อเจลทำความสะอาดมือ และก็ครีมปากแหลม ก่อนจะพาลูกชายวัยเจ็ดขวบเข้าห้องน้ำไปด้วยกัน คุณแม่รายเนี้ยได้พยายามใช้ครีมดึงฟันหน้าบนสองซี่ออกโดยไม่ใช้ยาชา พี่ชายและผู้จัดการที่อยู่ด้านนอกต่างก็ได้ยินเสียงเด็กเคราะห์ร้ายกรีดร้องอย่างเจ็บปวด การถอนฟันทำเองไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดด้วยนะ เพราะฟันของหนูน้อยแตกออกมาเป็นชิ้นๆ เจ๋งมากค่ะคุณแม่ เด็กเคราะห์ร้ายบอกว่าจริงๆแล้ว ฟันที่เริ่มหลวมน่ะมีแค่ซี่เดียว อีกซี่หนึ่งยังติดแน่นทนปึก แถมเขาเพิ่งจะไปหาทันตแพทย์มาไม่กี่วันก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่พบว่ามีการติดเชื้อแต่อย่างใด คุณแม่จอมโหดรายเนี้ยถูกตั้งข้อหาทารุณกรรมเด็ก เนื่องจากจงใจก่อให้เกิดการบาดเจ็บทางกายภาพอย่างร้ายแรงต่อเด็ก เธอจะต้องขึ้นศาลในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม